โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้ผมพามาทดลองเอาเครื่องยิง stream ของผมเนี่ยมาลองเล่นเกมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกตอนนี้กับ Call of Duty Black Ops 7 นั่นเองนะครับ ดูซิว่าสเปคนี้มันจะได้เฟรมเท่าไหร่อย่างไร เมื่อกี้นั่งรอ shader กว่าจะเสร็จ 100% นานๆนะ โอเค สเปคที่ใช้ครับผม CPU Ryzen 5 7500F นะครับผม ราคาไม่แรงเนาะ เมนบอร์ดก็เป็น B650 นะครับ ของ ASUS Prime นั่นเองนะครับผม แล้วก็ RAM ใช้ klevv นะครับ 32 GB bus 6,000 MHz DDR5 นะครับพระเอกของเราครับ การ์ดจอ Colorful RTX 5060 VRAM 8 GB จอ Full HD ตรงนี้นะครับ 144 Hz นั่นเอง มาลองดูกัน เราจะเล่น Multiplayer กันนะครับผมไลฟ์นี้ไม่ใช่ไลฟ์ดิ คลิปนี้นะครับแหมติดไลฟ์คลิปนี้นะครับ ผมจะมาลองให้ดูว่า NVIDIA 5060 นะครับ กับ CPU Ryzen 5 7500F เล่นได้เป็นอย่างไรบ้าง นี่ไง 5060 นะครับ เต็มจอ 24 นิ้วจอที่ใช้อยู่นะครับ 144 Hz Full HD นะครับ มา เรามาดูในส่วนฟังก์ชันทุกอย่างนะครับ VSync ปิดตอนเล่นเกมนะครับ เปิดเฉพาะตอนหน้าเมนูล็อบบี้ตามนี้นะ อ่ะ Quality ผมจะเอาสุดหมดทุกอย่างเท่าที่มันจะทำได้ หมายถึงว่าระบบของเกมนะครับผมไม่มีเว้นนะ สุดของเกมนี้ต้อง DLAA ถ้า NVIDIA นะครับผม แล้วก็เปิด Frame Gen ตุบ แล้วก็เปิด อ่ะ มี Multi Frame Gen นะครับ ใช้ได้ เริ่มที่ 2x ละกันนะครับผม ฟังก์ชัน AMD ไม่ยุ่งนะ Ray Tracing มีใช่ไหม มีเราจัด High เลย โอ้ดูจากหน้าจอก็รู้ละ กิน VRAM เยอะเกิน ใครที่เล่นเกมนี้เล่น Full HD และใช้ 5060 ไม่พอที่จะปรับ Ray Tracing ในระดับ High ดูก็รู้แล้วไม่น่ารอดนะผมว่าเนี่ย เห็นไหม การ์ดจอตัวนี้มันมี RAM แค่8 กิกนะครับ มันกินไป โอ้โห ประมาณแบบ 7 นะครับ เผื่อแบบ Windows นิดหน่อยมันก็ตีซะแบบผมว่าก็เหนื่อย แต่ว่าอยากจะลองให้ดูแล้วกันเนาะถือว่าลองแล้วกันนะครับ แดงเถือกเกือบหมดเลยนะ VRAM เห็นไหม ตรงนี้อาจจะมืดๆนิดนึงนะ ขออภัยตรงนี้ผมจิ้มจิ้มอยู่ ตรงนี้นะครับ 7.54 กิกนะครับ เต็มที่ได้ที่ 7.68 เอ้ย 62 นะครับ ตีซะมัน 8 นั่นแหละ มันก็มีเศษๆกันอยู่ อ่ะ ตอนนี้ทำอะไรไว้บ้างนะครับ Multi Frame Gen เอา X2 ก่อน แล้วก็ NVIDIA DLAA จัดสุดสวยเลย Frame Gen เปิดนะครับ แบบ Full HD แล้วผมจะเลือกการตั้งค่าทุกอย่างหมดเลย Ray Tracing เอา High ด้วยนะ Scale VRAM เอาสุดนะครับ ดึงสุดเลย 90 เลยนะครับ Texture ทุกอย่างจะเอาสุดเรา test สุดอยู่แล้ว เปิดหมด Deep น้ำเนิมสะท้อนนู่นนี่เอาหมดเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันไหวแค่ไหน on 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 นะครับ สเปคที่ผมคิดว่าคนยุคนี้จับต้องได้ เครื่อง stream ที่ผมใช้ตอนนี้นะ สเปคที่ใช้เนี่ยคือแบบไม่ได้แรงอะไรอะราคาอะไรเงี้ย สามารถจับต้องได้ เอามาเล่นเกมได้ Full HD นะครับ เลยอยากมา test ลองให้ดูนะครับผมว่า ประมาณเนี้ยไหวแค่ไหนนะครับ ถ้าปรับสุดเอาได้ไหมมาลองเลยนะครับ นี่ตั้งให้ดูเลยสดๆเลยนะ ทุกฟังก์ชันตั้งใหม่หมดนะครับ เราจะเอาที่ High Ultra ได้ Ultra High ได้ High เอาสุดให้มันหมดไปเลย Very High นะครับ ฟังก์ชันเยอะอยู่ อ่ะ ผมจะตั้ง base ไว้ที่สุดทุกอย่างทั้งหมดนะครับ เราค่อยมาเลื่อนอย่างอื่นเอา โอเค น้ำเต็ม โหตอนนี้แรมเล่นไป 7.8 แล้วนะครับเพื่อนๆ คือกินเอาเป็นว่ากินแดงอะเต็มมี8กิกก็เต็มหลอดอ่ะ ไหวไม่ไหวไม่รู้แต่apply ไปแล้วปุ๊บ มาดูกันครับ ตอนนี้ ประมวลผลทั้ง Ray Tracing ทั้ง DLAA โอ้โหทรมานสุดๆนะครับ แล้วเปิด X2 ก็คือเหมือนว่าเปิด DLSS Basic ก็คือ Start X2 นั่นแหละนะครับ ลอง X 2X ก่อนละกันนะครับ สุดทุกอย่างแล้วแบบ Full HD สุดจริงๆ Ray Tracing High ด้วย มา สัก map หนึ่ง ผมขออนุญาต Quick Play แบบสุ่มๆไปนะครับ test Multiplayer แล้วกันเนาะ เออ เป็นสเปคที่ทุกคนจับต้องได้ ผมเชื่อว่าถ้าใครประกอบคอมยุคนี้เซตนี้คือ base เลย CPU ก็ 5-6 พันนะครับเมนบอร์ดก็ประมาณไม่เกิน 4,000 อ่ะอะไร ASUS Prime ตัวเนี้ย 650 นะ แล้วก็อะไรนะ แรมก็ 3-4 พันไหมไม่น่าเกินนะ คิดว่าไม่อ่ะไม่เต็มที่ก็ไม่เกิน 5 แล้วมีอะไรอีกนะ การ์ดจอ10,000อ่ะ เต็มที่ไม่เกินเอาละได้อยู่นะ มีอะไรอีกอะเคสเคิร์ดนิดหน่อย 3-4 พันอะไรอย่างงี้นะ แล้วมีอะไรอีก พัดลมนิดหน่อยนะครับ ลองบวกบวกดูแล้วกันเพื่อนๆ บวกบวกดูแล้วกัน บวกลบอ่ะ power supply สัก 5,000 6,000อ่ะไม่เกินเต็มที่เลย มีอะไรอีกจออ่ะจอตัวหนึ่งตอนนี้ Full HD ก็ 3,000 4,000 ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ มีอะไรอีก ในเครื่องผมมีอะไรอีก ผมนึกก่อนอ่ะชุดน้ำที่ผมใช้ อันนี้ก็ 3,500ไม่เกินอ่ะ ชุดน้ำเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าคุณภาพดีนะครับ ไม่ว่าจะแบรนด์ ใหม่ๆจากจีนผมว่าก็ไว้ใจได้ อย่างที่ผมใช้ Thermal Ring นะ เออ Thermal Ring เนี่ยถือว่าไว้ใจได้ ในระดับที่ค่อนข้างพอใจ นะครับ ยุคนี้เราต้องเปิดใจของจีนดีๆเยอะเหมือนกันนะครับ เหมือนรถไฟฟ้าที่เพื่อนๆเปิดใจนั่นแหละคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันฮะ ของจีนคุณภาพดีก็มีเดี๋ยวนี้นะครับ ชุดน้ำอุปกรณ์คอมก็เช่นกันเนาะ มาดูกันครับว่ามันจะวิ่งได้ไหม ปรับสุดทุกอย่างแบบ Ray Tracing นะครับ 5060 แล้วก็ CPU Ryzen 5 7500F อ่ะเมาส์ต้องปรับใหม่นะคนละเครื่องลืมไป ต้องจัดเมาส์ใหม่นิดนึงนะครับ เมาส์ต่ำไป ช้าเกินนะครับ แตกแน่นอนอย่างนี้ อ่ะ หันดูดิ โอเค อุ้ยมันทำหน้าที่ได้ดีนะถ้าการ์ด NVIDIA เนี่ย เอาจริงๆแล้วนะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะ ไอเกมนี้มันโน้มไปทาง NVIDIA อยู่แล้วนะครับ frame rate ไม่ดีนะ ต้องบอกเลยว่า ปรับเรอ่ะมันก็แย่แหละอะ ถ้าจะเล่นเรจริงๆเกมเนี้ยแย่นะครับ ดูก็รู้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ผมอาจจะยิงไม่แม่นหรอก เพราะว่า setup ไม่ใช่ที่ผม เล่นไว้ <laughs> นะครับแต่ดูก่อนเบอร์อะไรวะเนี่ย ได้เซตไว้ไหมเนี่ย ขอดู โกโก้ใช่ไหมอ่ะโกโก้โกโก้ เออมันต้องอันนี้ลูกซองอะไรอย่างนี้ shotgun นะครับ เฮ้ยแต่ทำเป็นเล่นนะ5060เปิด X2 เปิดเรแล้วหายด้วยนะ ผมว่ามันก็โอเคอ่ะคือว่าแบบตึง ตึง ตึงแต่แบบพยายามจะเล่นได้อ่ะ40 30เอาจริงๆเกมนี้ก็เล่นไม่ได้หรอกนะครับเพื่อนๆฮะมีอึกอักด้วยนะครับ ดูจากการใช้งานของการ์ดจอได้เลยนะโอ้โหวิ่งแบบ99กินไฟอยู่ที่อาติซะ105 110 120อะ CPU กินไฟไป 60อาจจะตีสัก70แล้วกัน70แล้วกันนะครับ70นะ ตั้งแบบนี้ Full HD นะครับ แรมใช้ไป18 กิกเลยทีเดียวนะครับปรับแบบนี้ขนาด Full HD เราคิดดูแล้วกันนะ ตอนนี้นะครับเล่นเกมแบบนี้ถ้าปรับความละเอียดสูงๆนี่แบบ ผมบอกเลยว่าแรม 16 กิกไม่พอแล้วเกมยุคนี้นะครับสำหรับ PC อ่ะนี่ขนาด DDR5 นะ ถ้าเป็น DDR4 จะขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนะ เอาผม ยิงได้ตัวนึงแล้วว่าโหดีใจมากเลย นะครับ นะครับ frame rate ประมาณ 30-40 โอเคตีซะว่ามันไม่ไหวแล้วกันเนาะแต่ว่าผมว่ามันเอาเรื่องนะครับขนาดปรับสุดนะเนี่ย อันนี้เราตั้งแค่ 2x นะเพื่อนๆย้ำ เอาผมจะลองแบบทีเดียวเลยก็ได้นะหมายถึงว่าเซตนี้แต่ว่าเราจะไป เล่นในส่วนของ X3 ต่อเพราะ NVIDIA มันมีตัวนี้นะครับ Multi Frame Gen สำหรับการ์ดจอ ซีรีส์ 5,000 นะครับ 4,000 ก็น่าจะใช้ได้ด้วย เดี๋ยวดูก่อนมีไหม โอ้ยรองรับแค่โอ้โห 5,000 อย่างเดียวเลยนะครับเกมนี้จะขายของใหม่นะครับ <laughs> เกมนี้ขายของใหม่รองรับแค่ RTX 5,000 เท่านั้นนะครับโอ้โหโหดจัง อุ้ยเฟรมดีขึ้นทันทีเลยอุ้ยไอ้บาเอ้ยนะครับ สุดยอด เมื่อกี้ที่ผมบนอยู่วิ่ง 30 40 ใช่ไหมตอนนี้มา 60 ไปแล้วจะมีคนถามผมว่า มันหน่วงไหมหันซ้ายหันขวาเฮ้ยผมว่ามันได้ ถามว่าช้าไหม 0.02 millisec อะไรประมาณนี้นิดนิดหน่อยแต่ผมว่าเล่นได้นะเนี่ยเอาเป็นทำเป็นเล่นนะ X3 นี่เล่นได้นะเนี่ย Full HD นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้เวลาผมทำคลิปพวกนี้ผมจะบอกเลยว่า อุ๊ยเดี๋ยวแม่โหลดอยู่ Multi Frame Gen เนี่ยเหมาะกับจอ Full HD ที่สุดนะครับ ไม่ควรสเกลสูงกว่านี้ มันจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าภาพมันสวยเหมือนเดิม แล้วก็ได้ความลื่นไหลที่ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าสเกลภาพมันเล็กไงจอมันเล็กมันก็เลยดูเหมือนเดิมใช่ไหม แต่ถ้าไปเล่นพวก 4K พวก 2K ไม่เหมาะหรอก รับรองได้เลยว่าอาจจะมีภาพ ghost วิญญาณลอยๆ นิดๆนะครับ <laughs> แต่มันเหมาะ Gen 1เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ Ray Tracing Multi Frame Gen แบบ Gen 1อ่ะ Gen 1ก็ยังน่าจะยังเหมาะกับ Full HD ผมว่าโอเค frame rate 40 up วิ่งสูงสุดประมาณ 60 ต้น อ่ะ ไปต่อนั่นนะก็มา test เราไม่ได้มาเล่นอะไรมากมาย ผมไปในส่วนของ Show More ต่อนะครับไหนวะเนี่ยเอาอยู่ไหนวะเนี่ยเอาหาไม่เจออยู่นี่ X3 แล้วต่อไปสุดท้ายครับ X4 X4 นะ เทคโนโลยีของ NVIDIA นะครับ X4 นะครับ เป็นไงมาดูกัน รอมันเพิ่มเฟรมก่อน <laughs> เฟรมเป็นไง70 กว่า ลื่นไหมลื่น ลื่นถามว่าเล่นได้ไหมปึ๊บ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 ช้ากว่าประมาณ 0.1 0.2 millisec นะครับ จะช้ากว่านิดๆ แต่ถ้าใครแบบสายประหยัดอ่ะ มันก็พอหยวนๆนะเล่นไปเถอะ Full HD นะครับ ได้นะเพื่อนๆนะทำเป็นเล่นนะ 5060 นี่ทำเป็นเล่นนะ ไม่เบาเหมือนกันนะตระกูล 5,000 ซีรีส์ RTX เกมนี้มันทาง NVIDIA อยู่แล้วเพื่อน ก่อนหน้านี้ผม test 9070 XT ให้ดูแล้วนะ 4K เนี่ย ปรับ ray ไม่รอดนะ ไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่นะ ต้องปิดอะปิดเล่นอะจริงๆ ray ไม่เก่งอะต่อให้มันเป็นซีรีส์ 9,000 แล้วเนาะมันแบบพัฒนามาแล้วพัฒนามาแต่มันก็ยังไม่ไหวนะครับ ต้องรอ Gen 2 Gen 3 Gen 4 กันต่อไปนะครับผมยัดไปเลยนะครับ frame rate อยู่ประมาณ 80 กว่าๆนะครับผม แต่ถามว่าเล่นได้ไหม นิดนึง นิดนึง มันจะแบบช้ากว่าประมาณ 0.2 millisec อะไรเงี้ย มันจะหันแล้วมันจะไม่ทันใจ แต่ถ้าเอาเล่นขำๆนะครับ สายประหยัดพอได้นะครับ แต่เล่น Full HD นะ เล่นสเกลใหญ่กว่านี้ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้หรอก ใหญ่กว่านี้มันไม่ทันอยู่แล้ว ยัดไปหนึ่งนะครับ โอ้โห70 80เนาะ 4x อ่ะ ผม test ให้แล้วในแบบเขาเรียกว่า จัดเต็มในส่วนของ DLAA นะครับ เปิด Multi Frame Gen แล้วก็เปิด 4x เมื่อกี้ ผมขออนุญาตกลับไปที่ 2x ผมจะลองอะไร ผมจะลองไอ ray ที่เป็น low แทนนะครับ เริ่ม 2x เหมือนเดิมนะครับ ผมจัดว่า NVIDIA เนี่ย และเกมนี้ DLAA ภาพสวยที่สุดแล้ว ตอนนี้เรากำลังปิด Ray Tracing เป็น Low แทนนะครับ เพื่อนๆเอาอีกทีนะ Preset Extreme DLAA สูงสุดเปิด Multi Frame Gen เป็น X2 แล้วเปิด Ray แบบ Low แล้วทุกอย่างสุดหมดทุกฟังก์ชันนะครับ แล้ว VRAM ก็แดงเต็มหลอดเลยนะครับ อ่ะ มาดูกัน ตอนนี้ Ray กลายเป็น Ray แบบ Ray Low Low Ray นะครับผม มาดูกันเล่นได้ไหมมา frame rate ดีขึ้นกว่าตอนที่แล้วนิดหน่อย โดดกันเป็นโอ้โหล่วง จำได้เลยไหมจำได้ไหมตอนที่เราเล่นตอนแรกที่เราเซตไว้เมื่อกี้ ตอนที่ ray เป็น high เนี่ย ray เป็น high นี่วิ่ง 30 40 เองนะ ตอนนี้ ray low แล้วนะครับ 50 60 เล่นได้แหละเล่นได้ นะครับ ผมพยายามจะเล่นให้ไวๆไว้ก่อนเนี่ย มันจะได้แบบโหลดเร็วๆนิดนึง เล่น 4K มาเล่น Full HD ภาพมันแปลกๆไปเลย ไม่ชิน สีมันแปลกๆโหแล้วนั้น OLED มันก็จะอีก feel นึงเลยอ่ะ อันนี้จืดไปเลยนะครับ ภาพอ่ะ โย โยมา ลืมไปโดด2ต่อได้ โอ้โหโดนเต็มหน้า 50-60 ครับสำหรับ low ray แบบ low นะ ไปต่อไปต่อ ต่อไปเราจะเอา ray เป็น low เหมือนเดิม แล้วเราเปิดเป็น 2x เนาะไปเรื่อยๆครับ ลองเรื่อยๆเนาะตรงไหนเนี่ย เอ้ย 2x แล้ว เอาเป็น 3x ต่อไป apply ตุบ เราคูณให้มันเป็น x3 แล้วนะครับ ทุกอย่างค่าเดิมก็คือ เปิด ray แบบ low โอ้โห frame rate ขึ้นมาแบบลื่นแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหใช่เลยแบบนี้ใช่เลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เล่นได้แล้วนะ ผมพูดตรงๆนะคือเล่นได้แล้ว โอเคเลย เอาไม่ยิงแล้วโอ้โหยิงไม่ทัน มันจะดู เอาใครมายิงข้างหลังมองไม่เห็น <laughs> ตอนนี้เล่นได้แล้วนะครับ 80 90 เนี่ยโอเค สตาร์ท 70 จะเล่นได้แล้วนะครับ วิ่งไหลลื่นเลย ผมย้ำทุกครั้งนะครับ เกมนี้ แล้วคุณถ้าเล่นการ์ด NVIDIA เนี่ย 5,000 ซีรีส์ตอนเนี้ย ถ้าจะปรับ X3 X4 X2 ขึ้นมาเนี่ย ยังแนะนำนะยังแนะนำที่จะ ให้เล่น จอ Full HD เท่านั้นนะครับ ไม่อยากให้เล่นเกิน resolution นั้นนะครับผม มันก็จะเล่นได้ดีมากๆนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆนะ ตอนที่ X3 อยู่นะ X3 แบบ low นะครับ low คือ ray low นะ แต่ทุกอย่าง ultra นะครับ ไม่ได้ปิดอะไรเลยนะ มันทำได้ดีครับ เอาเรื่องนะ ทำได้ดีมาก เล่นให้ดูเนาะ ถูกใจแล้ว แค่นี้ก็ถูกใจแล้วนะ สายเล่นอะ สายแตกนะสายแตกนะอ้าว เฟรมดี ไปต่อนะครับ เราจะได้ไม่คลิปยาวไปนะครับ อ่ะ ไปต่อนะครับ มา X4 ครับ X4 แบบ ray แบบ low นะ ray แบบ low นะครับ X4 ray แบบ low แล้วก็ NVIDIA DLAA แล้วก็ปรับสุดทุกฟังก์ชัน เอาจบตาก่อนซะงั้นนะครับผม รอนะ รอขึ้นฉากใหม่นะครับ ต้องบอกเลยจริงๆนะ NVIDIA เขาเล่น ray ได้ดีมากๆเลยนะครับ ดีมากๆขนาดการ์ดเบอร์สตาร์ทต้นๆยังดีขนาดนี้เลยจริงๆแล้วมันมีน้องเล็กเนาะ5050 แต่มันไม่น่าจะนิยมใช้กันหรอกนะครับ เล่นเล่นมาก็คงจะ 5060 ไอ้พวก 5060 Ti ที่เพิ่มแรมเข้ามาก็เริ่มจะแพงอีกแล้วนะ เนื่องจาก VRAM เริ่มแพง ไอ้พวกแรมจะแพงใช่ไหมขาดตลาด เริ่มจะอะไรกันใช่ไหมไม่ว่ากัน อันนี้เรามา test ให้ดูเนาะ 5060 VRAM 8 GB ตัวนี้เล่น Call of Duty Black Ops 7 ได้นะทำเป็นเล่นนะ เปิด ray แบบ low เนี่ยแบบปื๊ดๆเหมือนกันนะ เปิด X3 X2 เมื่อกี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเล่นเข้าไปอีกนะ เดี๋ยวเราจะไปลองปิดปิดด้วย แต่ผมขออนุญาต test แบบสวยที่สุดละกันนะครับ ไม่เอาแบบ low หรืออะไรนะ ใครที่เข้ามาชมนะ ผมจะบอกก่อนเลยทุกฟังก์ชันจะปรับสุดแบบ ultra หรือว่ามันมี high ก็ high มันมี ultra ก็ ultra ให้เลย แต่จะไปเล่นในส่วนของพวกตรงรถรอยหยัก เราเล่นเป็น DLAA ยาวเลย แต่เราจะเปิดปิด Ray Tracing อย่างเดียว แล้วก็เปิด X2 X3 X4 อะไรเงี้ยเอา ลองแค่นั้นนะครับ เราจะไม่ลองในส่วนของการปรับ low เพราะว่าเล่น low มันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ เราอยากจะรู้ว่าพลังเครื่องนี้มันสามารถ run ได้ประมาณไหนนะครับเผื่อใครที่สนใจจะประกอบคล้ายๆกันเดี๋ยวผมทิ้งไอ้พวกลิงก์ไว้ให้แล้วกัน CPU บอร์ดลงแรมเลิมอะไรเงี้ยไอ้ในชุดเนี้ยนะการ์ดจอ CPU แรมเลิมนะครับที่ใช้ประกอบเป็นเครื่องนี้ในเครื่องผมใช้เป็นเครื่อง stream นะตัวเนี้ยไม่ได้เอาไว้เล่นเกมจริงๆแล้วนะครับ อันนี้เผื่อมีใครสนใจ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงหรอกนะเซ็ตคือยุคนี้พื้นฐานนะเล่นเกมก็ประมาณนี้แหละสตาร์ทนะครับ มาเมื่อกี้เราเซตอะไรกันไว้นะครับ เราเซตอะไรกันไว้ในส่วนกราฟิก ปรับสุดทุกอย่างแบบ Full HD นะครับ แล้วก็สุดแบบใช้ DLAA เลย แล้วก็เปิด frame gen นะครับ แล้วก็เราใช้ที่ X4 เนาะ X4 แล้วก็เราปรับเป็น Ray Tracing แบบ Low แล้วก็ปรับเป็นทุกอย่างสุดหมด ลองอีกทีแล้วกันตรงนี้ มา X4 เลยนะครับ X4 รู้สึกยังไงโอ้ลื่นปึ๊ดเลยนะ Low โอ้โห เล่นได้เลยนะเนี่ย เล่นได้ เล่นได้ เล่นได้ดีกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ X3 มาที่เล่นกันอยู่ ตกใจ ตกใจกันเอง ตกใจกันเองระเบิดไปนะครับ โอ้ฉากนี้ภาพสวย โอ้เลือกปืนผิดปะเนี่ย มันตั้งปืนอะไรมาให้เนี่ย ผมเล่นอันนี้ เมื่อกี้แกตั้งอะไรให้ฉันวะ ฉันไม่ได้ลูกซองว่ะ ฉันยิงมิดดวดเลยเมื่อกี้ นะครับ แตกไป เป็นไงครับ วิ่งจะ100นะ101แล้วนะครับ112นะครับผมโอ้ว้าวแน่นอนนะ สำหรับคนที่ เขาเรียกว่า พื้นฐานเล่นเกมอะสเปคเนี้ยนะครับ พื้นฐานเล่นเกมอะเล่นเกมได้ดีก็คือตัวนี้แหละครับ Ryzen 5 7500F เขาเรียกว่าคุ้มราคานั่นเอง เอาใช้ปืนพกยิงกับเขาทำไมวะเนี่ยวิ่งถึง123เลยนะเมื่อกี้ อันนี้คือ X4 ครับ เปิด Ray แบบ Low นะเพื่อนๆนะ Ray แบบ Low นะย้ำนะ Ray แบบ Low แล้วก็ปรับเป็น DLAA ซะด้วยสินะครับ เอาเรื่องนะ ได้ความสวยงามแล้วปรับสุดทุกฟังก์ชันนะ โอ้เห็นตัวแล้วนะยิงถูกไหมเนี่ยไม่ถูก อ่ะ โอ้วิ่งถึง124นะอ่ะไปต่อไปต่อเรามา test เนี่ยไม่ใช่มาเล่นนะ อ่ะเราได้ส่วนของ Ray Low ละคราวนี้จะปิด Ray นะครับ แล้วเราไป ลดถึง X2 Start เหมือนเดิม Apply ครับ คราวนี้ไม่มี Ray เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ไม่มี Ray เกี่ยวข้อง เราก็เปิด X2 ปกตินะครับ แต่เรายังสุดทุกฟังก์ชัน แล้วก็ใช้สุดแบบ NVIDIA DLAA ครับ Extreme มา เปิดมาเลยครับ Start X2 เป็นไง ไม่เปิด Ray โอ้โห Start มา 120 คุณพระ โอ้โห วิ่งมารับปืนลูกซองฉันสิ พวกนายอ่ะ X2 ครับเพื่อนๆนะ มันก็แรงเอาเรื่องนะเล่น Full HD ผมว่ามันก็สวยแหละ เอาจริงๆเล่น 4K มา กับมันเล่น Full HD ตรงนี้นะ ภาพมันก็อีกเรื่องนึงแต่มันก็ยังสวยนะเนี่ย ได้อยู่ ก็ยังสวยในแบบ Full HD อะครับ โอ้โหเล่นโดนเหรอ เล่นโดนนะ วิ่งถึง 126 เลยนะครับผม นะครับผม เอาเพื่อนกันนี่วะ ยิงมั่วเลยไม่ได้มองเลยเมื่อกี้ นะครับ โอ้ย เอาเรื่องนะครับเพื่อนๆ 2x ปิด Ray Tracing หมดเลยนะครับ แล้วเปิด DLAA แล้วก็เปิดสุดทุกอย่างทุกฟังก์ชันรอบๆนะครับ ยกเว้น Ray เราปิดอย่างเดียวนะ นี่คือสวยสุดแบบไม่เปิด Ray เอางี้ดีกว่า สวยสุดแบบปิด Ray นั่นเอง 5060 แล้วก็การ์ดจอตัวนี้ เพื่อนๆดูแรมลืมเอาเองนะ กินแรมไป 16 กิกลดลงมานะ ผมพยายามจะวิ่งใส่ๆเยอะๆ ให้มันเห็นเอฟเฟกต์โอเค 120 ต้นๆนะ ต่อไปทำอะไรอีก เราจะเพิ่ม X นะ Ray ปิดอย่างเดียวนะ เราจะเพิ่ม X เป็น X3 นะครับ เทคโนโลยีของ NVIDIA เขาละ มา มันบอกว่าแรมเย็นสบายนะครับ เป็นสีฟ้านะ อ่ะ X3 นะปรับสุดทุกอย่างครับ DLAA ฟังก์ชัน ปิด Ray Tracing ครับ Full HD ปุ๊บ โอ้ยเฟรม160เล่นได้อย่างราบรื่นนะ พวกอุณหภูมิพวกอะไรก็นะชุดน้ำชุดอะไรกันไปโอ้แตกไหมนะโอ้โหโดนเต็มหน้าเลย160 140นะครับ จังหวะที่ไม่ปะทะนี่เฟรมขึ้น160เลยนะเดือดมาก โอ้โหโดนเต็มหน้าเต็มตาเลยมั้ยลูกซองชนะโอ้โห เจ็บไหมนะ150 160ครับแรมใช้ไป16เศษ17แหละ CPU อุณหภูมิ65เย็นเจี๊ยบถือว่าเย็นนะครับ ชุดน้ำ2ตอน Thermalright นะครับชอบตัวนี้เดี๋ยวไปดูลิงก์ผมกันแล้วกันเดี๋ยวผมลงให้ นะครับเซตนี้เล่นเกมนี้ได้สบายมากๆได้เลยนะครับ แตกไหมนะไม่แตกก็ตามไปตุ้มนะครับ ทั้งแฟลชทั้งระเบิดยัดตามไปนะครับโอ้โหใครวิ่งตามมาว่าโอ้โหโดนไปละ160กว่า170เลยทีเดียวมาต่อเลย นะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปละนี่ก็จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆอ่ะเราจะไปสุดในอีก ตรงไหน X4 เลยนะครับ Apply ครับอ่ะสุด Extreme ทุกอย่างทุกฟังก์ชัน DLSS สุดแล้วเปิด Frame Gen แล้วก็ตั้ง X4 แล้วทุกฟังก์ชันสุดหมดยกเว้น Ray Tracing ที่ปิดเป็น Off ไว้นั่นเองมา เป็นไงโอ้โหวิ่ง200เฟรมโหโคตรโหด โหลื่นมากครับเพื่อนๆนะ5060นะครับ 4x นะครับผม พลังของ NVIDIA เทคโนโลยีตัวใหม่เนาะ ซุปเปอร์สุดยอดของเขาแหละ นะ โอ้แตกไหมครับ180 190นะปะทะนะไม่ปะทะ200เกือบ230เฟรมเลยทีเดียวนะ ไม่เบาเลยนะครับ โอ้โหภาพใช้ได้ มีคนอาจจะถามบอกว่า ภาพมันแตกไหมครับ มันไม่แตกหรอกครับนี่มันเป็นสเกล Full HD มันก็ดูคล้ายๆกันนะ ไม่ค่อยรู้สึกอ่ะ ผมดูบนหน้าจอด้วยตาเนื้อเปล่าผมจะบอกเลยว่าภาพคล้ายๆกับที่เปิด 2x เปิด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  DLAA อ่ะ DLSS ปิดเงี้ยภาพเหมือนกันเพราะว่าภาพมันจอมันเล็กไงสเกล Full HD อะครับเพื่อนๆต่อให้เป็น27นิ้วก็ยังดูมันเหมือนกัน นะครับยกเว้นเพื่อนๆจะไปเล่น 2K 4K อันนี้รู้เรื่องเลย แตกแน่นอน โอ้โหแตกแน่นอนเมื่อกี้โดนเต็มๆดอกเลยนะ เห็นไหมโอ้ภาพยังสวยเลยเห็นไหมเพื่อนๆนะเห็นไหม200กว่าเฟรมนะครับ 4x ปิด Ray Tracing นอกนั้นสุดหมดทุกฟังก์ชันเลยแล้วก็รวมถึง DLAA ด้วยจัดเต็มจัดหนักนะครับอภิมหาปรับสุดแบบไม่เปิด Ray นั่นเอง นะครับ NVIDIA DLAA ย้ำอีกครั้งหนึ่งถือว่าสวยที่สุดแล้วของ NVIDIA ฟังก์ชันมันอะ นอกนั้นเป็น เสียใจเหมือนกันเล่น Ray เกมนี้แนะนำ5080 เลยนะครับหรือไม่ก็ ถ้าเป็น Full HD นะ ผมมองเลย สัก 5070 น่าจะปรับสุดแบบ Ray ได้นะ คิดว่าน่าจะได้นะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย ประมาณแนวๆนั้น นะครับ ผมคิดว่า 5070 น่าจะเอา Ray High ได้นะสำหรับเกมนี้แล้วปรับสุดทุกอย่างได้นะครับ ถ้า Full HD นะ แต่ 4K เนี่ย น่าจะ 5080 เมื่อวานลองแล้วสำหรับเครื่อง 4K นะครับ การ์ดสูงสุดของ AMD เอาไม่อยู่นะ 9070 XT ที่ลอง 4K ปรับสุดไม่รอดนะ เปิด Ray High ก็ไม่ได้ เปิด Ray Low ก็ไม่โอเค สรุปแล้วปิด Ray เล่นแบบ off ดีที่สุดเลยสำหรับ AMD นะครับ ในหมวดของ FSR แล้วปรับสุดทุกอย่าง ตามนี้ก็เพื่อนๆลองให้หมดแล้วเนาะทั้ง DLAA ทุกอย่างนะครับ ในแบบ 4x ทั้งปิด Ray กับเปิด Ray นะครับ ตามนี้สนใจก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้พวก CPU บอร์ดแรมอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดจะ ประกอบตามเนี้ยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า test หน้าครับ